รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณครู
อ่ะวันนี้นักเรียนมาครบป่ะ
ไม่ครบค่ะขาดสองคนผู้หญิงค่ะ
ใครอ่ะ
ค่ะผู้หญิงตะวันกับวิภารัตน์
โฟกไอ้โฟกกับโฟกค่ะ
แล้วใครจะเอางานให้เพื่อนได้บ้าง
อืม
เอาวิภารัตน์มานี่ค่ะ
อ่ะให้หนูแจกเพื่อนคนละชุด คนที่ไม่มาก็ฝากเพื่อนไปแล้วกัน
ค่ะ
ขอเลย
โยธินปูนา
รับเอกสารใช้มือรับนะครับ ไม่ใช่ใช้ปากนะ ครบไหม เดี๋ยวครูจะชี้แจงเรื่องเอกสารก่อนนะครับ
ค่ะ
เหลือได้ไงห้องเรามีกี่คน
เอ๊ะ
สิบ
เอ๊ะเอาไปให้โฟกอะ
สิบเก้า
ค่ะ
แล้ว
สิบแปดคน
เหลือสองชุดได้ไง
เหลือไอ้ห้อย
ไม่มาแค่สองคนนะคะ
ก็นี่ไงโฟกกับไอเอไปให้แล้วคนละชุด
ก็หมายถึงที่ยังไม่มาเรียนแล้ว
ไอ้ห้อยกับ
ฟิว
ไอ้ฟิวไม่นับ ไอ้ฟิวไม่นับ
อ่ะไม่เป็นไร อ้าว ให้นักเรียนดูนะครับ เอกสารที่ครูแจกไปนะ เปิดดูครับ มีสามแผ่นของใครไม่ครบสามแผ่นบอก
ด้านหน้าด้วยอ่ะ
ก็สามสองหนึ่งสอง
รวมด้านหน้าด้วยป่ะคะ
รวมทั้งหมดสามแผ่นนะครับ ครบไหม
ครบค่ะ
เอกสารนี้นะครับ มันเป็นเอกสารที่เราใช้ในการเรียนการสอนวิชานี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์นะครับ นักเรียนเคยเรียนมาไหม เคยป่ะ
เคยค่ะ
รู้จักหมดป่ะ
เคย
ไม่หมด อ่ะ เดี๋ยววันนี้ครูจะสอนให้แล้วกันนะครับ ให้นักเรียนนะครับ เก็บใบงานอ่าเอกสารชุดนี้นะครับ เก็บไว้ด้วย ครูจะให้เอากลับไปอ่านที่บ้านนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าครูจะมีแบบฝึกหัดให้เธอให้พวกเธอทำทุกคนนะครับ แต่ว่าครูจะไม่ให้ดูนะครับ อาทิตย์หน้า ก็คือเอกสารชุดเนี้ยครูจะให้นักเรียนกลับไปบ้านวันนี้นะครับ ให้เอากลับไปอ่าน แล้วก็เราเจอกันวันไหน
วันพฤหัสค่ะ
วันพฤหัสเดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัดให้ทำนะครับ แล้วครูจะไม่ให้ดูเอกสารชุดนี้นะครับ ก็คือถ้าใครไม่อ่านก็จะทำไม่ได้นะครับ เก็บไว้ดีนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกัน เปิดหน้าที่หนึ่งครับ องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์นักเรียนรู้ไหมว่า องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์มีอยู่กี่ส่วน
สี่ส่วน
สี่ส่วน
อ่าเปิดดูแล้วสิเนี่ย <laughs> อ่า มีอยู่สี่ส่วนนะครับประกอบด้วยส่วนที่หนึ่ง
Processor
คืออะไร
หน่วยประมวลผลการ หรือที่รู้จักกันในนาม
ซี พี ยู
ไม่อ่านถ้าไหนบอกเรียนมาแล้วไง
ของ จำไม่ได้
หน่วย processor คือหน่วยประมวลประมวลผลกลางหรือว่า ซี พี ยู ซี พี ยู อยู่ตรงไหนใครรู้จักบ้าง นั่นไง เหมือนกันหมดเลยอ่าเดี๋ยวเราจะสอนนะครับว่า ซี พี ยู คืออะไรไอ้ที่เราจับอ่ะมันไม่ใช่ ซี พี ยู นะครับ อ่าส่วนที่สองคืออะไร
หน่วยความจ
ความจำ
หน่วยความจำคือ
แรม
แรม
รู้จักเปล่าแรมคืออะไร
คือหน่วยความจำ
ซี พี ยู
อ่า ส่วนที่สาม
ส่วนส่วน
ส่วน
input หรือ
input หรือ output คืออุปกรณ์ที่ทำให้คอมพิวเตอร์
output
คือ
เครื่องอ่านบัตรคีย์บอร์ด
อะไรนะ
เครื่องอ่านบัตร
ทำให้คอมพิวเตอร์สามารถ
คีย์บอร์ดเมาส์
อ่า
สัมผัส
สแกน
อันนี้คืออะไร
เมาส์
เมาส์
นี่คืออะไร
เมาส์
เมาส์
เมาส์เป็นอุปกรณ์รับเข้าหรือนำออก output หรือ input
นำเข้า นำเข้า
รับเข้า
input ค่ะ
แน่ใจว่าเอา
output ดีกว่า
เอาไง
ไม่เอา
เข้าครับ อ่ะเดี๋ยวครูจะสอนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวครูบอกทีหลัง ส่วนต่อไป
สื่อจัดเก็บข้อมูล
อ่านี่เราไม่ต้องสนใจนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูส่วนที่หนึ่งครับ
จอภาพ
จอภาพ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ จอคอม หน้าจอ น่ะเห็นไหม
อันนี้เราจะรู้จักกันดีนะครับชื่อในทางสามัญเรียกว่า
มอนิเตอร์
มอนิเตอร์ มอก็ได้โมก็ได้นะครับ อ่าอันนี้เราจะรู้จักกันดี สมัยก่อนเราจะใช้จอแบบสีขาวนะครับเป็นจอนูนเขาเรียกว่าจอ อาร์ ซี ที นะครับ ก็จะเป็นจอแบบนูนที่เราเคยใช้กันสมัยก่อนนะ แล้วก็สมัยใหม่ก็จะเป็นจอแบบ แอล ซี ดี คือจอที่
จอแบน
ที่เราใช้กันทั่วไปเนี่ยคือจอ แอล ซี ดี แล้วเดี๋ยวนี้มันจะมีนวัตกรรมของจอ แอล อี ดี เข้ามามีบทบาทใหม่ในปัจจุบันนะครับ จอ แอล อี ดี ก็ จะบางกว่าจอพวกนี้นะครับจอพวกนี้จะเป็น แอล ซี ดี นะครับจำให้ดีนะจอ แอล อี ดี จะมีขนาดบางกว่านี้ บางกว่านี้มีน้ำหนักเบากว่านี้เยอะนะครับ อ่ะก็ให้รู้แล้วกันว่าส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นจอแบบนี้นะครับหรือว่าจอ แอล ซี ดี แต่ส่วนปัจจุบันจะเป็นจอ แอล ซี ดี ซะมากนะครับ อันนี้คือ
เคส
เคส
เมื่อกี้ตอบว่า
ซี พี ยู
ใช่ไหม อ่าอันนี้คือเคสนะครับ เคสก็คือกล่องกล่องเหล็กไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเคส ส่วน ซี พี ยู อ่ะเดี๋ยวมันจะอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ ใครจะจดจดได้นะ ในใบงานที่ครูให้ไปอ่ะจดได้ถ้าไหนที่ไม่เข้าใจนะครับ อันนี้คือเคส ทั่วไปจะเป็นแบบนี้ แต่สงสัยไหมว่าทำไมอันนี้มันสวย
เขาทำสีครับ
อันนี้เขาทำประกวด เนี่ยเห็นเปล่าอันนี้เขาทำประกวดประกวดเคสเฉยๆข้างในเหมือนกันทุกอย่างครับอ่าผ่านไป อันนี้คือ
Power supply
power supply คืออะไรอ่ะ
เป็นอุปกรณ์ทำหน้าที่จ่ายกระแสไฟฟ้า
power supply อยู่ตรงไหน
อยู่ข้างในค่ะ
เอ่อมันอยู่ข้างหลังนี่แหละ ถ้าใครสังเกตจะเห็นอ่ะยืนดูได้หลังเครื่อง อ่า จะเป็นพัดลม ใช่ใช่ที่มีปลั๊กเสียบเข้าไปนะครับ อันนี้คือ power supply จะเห็นว่าครัวมาสองแบบ จะเห็นว่าครัวมาสองแบบนะครับ แตกต่างกันยังไง ใครตอบได้บ้าง
อันนั้นใหญ่กว่า อันนี้เล็กกว่าครับ
จริงๆแล้วขนาดมันเท่ากัน จริงๆขนาดมันเท่ากันนะ แต่ว่ารูปครูอาจจะดึงไม่เท่ากัน
มันคนละสี่ครับ
ถูก สีไม่เหมือนกัน ถูกครับ จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ ที่แตกต่างคือ ราคาและความแรงของไฟ แบบนี้จะเป็นธรรมดา แบบธรรมดาที่เราเห็นกันทั่วไปเนี่ยตามเครื่องทั่วไปนะครับ แบบนี้เป็นธรรมดา แต่แบบนี้จะเป็นของพวกอ่าพวกเล่นนิยมเล่นเกม พวกเกมเมอร์ใช้กันแบบนี้ เพราะว่าจ่ายกระแสไฟได้แรงกว่าครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าราคาต่างกันและการจ่ายกระแสไฟแตกต่างกันนะครับไอ้แบบนู้นจะจ่ายกระแสไฟได้แรงกว่านะครับทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์เรามีประสิทธิภาพมากขึ้นครับอ่าส่วนถัดไปอันนี้รู้จักกันดีใครตอบไม่ได้
คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์
เป็นอุปกรณ์ Input หรือ Output
Output Input
โอ้เหนือครูและเหนือใจเธอจริงๆตอบก็ไม่ถูกแล้วเธอออกดังตลอดเลยนะ เป็นอุปกรณ์ Input นะครับ เพราะว่าคีย์บอร์ดรับคำสั่งจากจากใคร
จาก
จากนิ้ว
รับคำสั่งจากเรานะครับ เข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อเอาไปประมวลผลครับ เป็นอุปกรณ์ Input นะครับ อันนี้คงไม่ต้องอธิบายมากนะครับ ใครไม่รู้จักก็ครูก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ อันนี้คือ
ฮาร์ดดิสก์
ฮาร์ดดิสก์
ฮาร์ดดิสก์ซึ่งฮาร์ดดิสก์เป็นใครรู้บ้างว่าเป็นอุปกรณ์ทำอะไร
เก็บข้อมูลของคอมพิวเตอร์ค่ะ
โอ้สุดยอดปรบมือให้เพื่อนนะครับ
จอถูกความลง
อ่านปะเนี่ย
อ่านก่อนแล้วใช่ไหม
อ่าน
ฮาร์ดดิสก์เป็นอุปกรณ์เก็บข้อมูลนะครับ เป็นอุปกรณ์เก็บข้อมูลในเครื่องก็คืออ่าเราเปิดมาคอมพิวเตอร์เราเจอพวกไดรฟ์ C ไดรฟ์ D ไดรฟ์ E นะครับ พวกนี้จะมาจากฮาร์ดดิสก์ที่เราแบ่ง partition เอาไว้นะครับอ่าอันนี้ก็ให้รู้จักว่าฮาร์ดดิสก์นะครับเป็นหน้าตาอย่างนี้ ส่วนประกอบข้างในนะครับฮาร์ดดิสก์จะเป็นอย่างนี้นะ จะเป็นจานคล้ายๆแผ่นซีดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหัวอ่าน จะเริ่มอ่านจากข้างในออกมาข้างนอกนะครับ มีสี่ชั้นนะครับฮาร์ดดิสก์อันนี้คือ
เมนบอร์ด
เอาไว้ทำอะไร
เป็นแผงวงจรไฟฟ้าแผ่นใหญ่
เอาไว้ทำอะไร
ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์
ควบคุมอะไรเอ่ย
ส่วนการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆภายใน พี ซี ภายใน พี ซี ทั้งหมด
โอเคพออ่านใช่ไหมโอเคครับ ทุกคนนี่เก่งมากเลยนะ ตอบถูกทุกข้อนะครับอ่ะอันนี้คือเมนบอร์ดนะครับ ก็คือ ถ้าใครเคยเปิดฝาเครื่องนะครับ เราจะเจอตัวนี้ก่อนเลย
ก็จะเจอรูป
แผงใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้คือแผงใหญ่ที่ยึดอุปกรณ์ทั้งหมดติดไว้กับเคสนะครับ อ่า นี่ครับ
ซี พี ยู
ที่เราบอกกัน มันใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่า ซี พี ยู ซี พี ยู คือหน่วยประมวลผลกลางนะครับ ที่รับข้อมูลเข้ามาประมวลผล แล้วส่งออกไปให้กับเราเห็นนะครับ ซี พี ยู ใครรู้บ้างว่าติดตรงไหน ของเมนบอร์ด
ติดในเคส
ครับ มันติดในเคสอยู่แล้วครับคือทุกส่วนที่ครูบอกมาติดในเคสทั้งหมดเลยครับ
ติดข้างล่าง ติดข้างล่างพัดลมครับ
ตรงไหนครับ อ่ะ
นั่นน่ะ
เธอ บอกดิ ตรงไหน
ตรงรูปสี่เหลี่ยมนะครับ
สี่เหลี่ยมมีเยอะแยะ
นั่นน่ะตรง
เดินลองชี้เดินลองชี้
เตรียมตบมือเรียง
เอาชี้ดิชี้ ชี้ตรงไหนเอาให้แน่
ดูดเลย
โอเค เอาตบมือให้เพื่อนด้วยครับ ตรงนี้นะครับ เป็นที่เอา ซี พี ยู เข้าไปติดนะครับ ซี พี ยู จะมีขาอยู่มากมายนะครับ ซี พี ยู เนี่ยจะมีขา ถ้าใครเคยรื้อมันจะเป็นขาเป็นลวดเส้นเล็กๆนะครับ เอาเสียบไว้ในช่องนี้แล้วล็อกนะครับ คือตรงนี้จะเป็นจุดที่รับคำสั่งจาก ซี พี ยู นะครับ อันนี้คืออะไรครับ
การแสดงผล การแสดงผล
อะไรนะ
การแสดงผล
การแสดงผลชื่อสามัญเรียกว่า
การ์ดจอ
ถูกต้องการ์ดจอนะครับ ถ้าเป็นชื่อสามัญภาษาอังกฤษเรียกว่า Display Card ใช่ไหมกูไม่ได้อ่านกูก็พูดไปงั้นแหละนะการ์ดจอช่วยทำอะไร ใครรู้บ้าง
ส่งข้อมูลประมวลผลที่ ซี พี ยู เมื่อ ซี พี ประมวลผล เสร็จแล้ว
อ้าวในห้องมีเรียนคนเดียวเหรอครับ คนอื่นว่าไงเงียบกริบเลย
มันแย่งอ่านครับ อ่ะไหนๆก็อ่านอ่าน
สะกด
ซี พียู
ไปหมดเลย
อ่าไม่ใช่ ซี พี ยู ขออภัยนะครับ การ์ดแสดงผลนะครับ หรือการ์ดจอนั่นเอง การ์ดจอคือ สิ่งที่ช่วยให้การแสดงผล
ไว
รวดเร็วขึ้น ภาพอ่ะสมมุติว่าถ้าคนเล่นเกมอ่ะจะเข้าใจนะครับ คนเล่นเกมจะใช้การ์ดจอพวกนี้ครับ ช่วยในการทำให้ภาพที่ขึ้นมาหน้าจอเนี่ยสดใสขึ้นนะครับ การ์ดจอที่ครูมาให้ดูสองแบบ ใครรู้บ้างว่าแตกต่างกันยังไง
ราคาค่ะ
มีแบบเทปกับแบบ
ราคาแตกต่างแน่นอนครับ
สี
แน่นอนครับสี
ความคมชัด
พัดลมครับ
ความคมชัด
พัดลม
ใช่ครับ ทุกคนตอบมาไม่ผิดนะครับ
สีครับ
ตอบไปแล้ว
เอาเพื่อนว่าไง สี
เอาแค่สี่
ความแตกต่างนะครับ
อันใหญ่เลยครับ
ความแตกต่าง แตกต่างแน่นอนครับ เพราะว่า
ดีกว่า
อันนี้สีเขียวเนี่ย จะเป็นการ์ดจอแบบ
มันไม่ดี
การ์ดจอทั่วไป มันก็ดี มันไม่ดีเขาจะมีขายทำไมล่ะครับ มันก็ดีนะครับ แต่ว่า
ไอ้มันธรรมดา
คือ
ไอ้มันพิเศษปลอดภัย
อ่ามาอธิบายไหมครับ เดี๋ยวครูให้อธิบาย รู้จักพอเปล่า
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะการ์ดจอแบบนี้นะครับ คือใช้ทั่วไปนะครับ อย่างกับเครื่องเนี่ย เครื่องที่ครูใช้เนี่ย เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดจอทั่วไปนะครับ เนี่ย เนี่ยดูเนี่ย คือการ์ดจอแบบสีเขียวแต่การ์ดจอแบบสีน้ำเงินนั้น
กูยกไง ต้องหากูยาว
เป็นการ์ดจอที่มีกราฟิกสูง มีกราฟิกสูงหมายความว่ามีชิปประมวลผลอยู่เยอะกว่าการ์ดจอสีเขียวนะครับจะทำให้การประมวลผลได้ดีกว่านะครับ คือพูดง่ายๆว่าสีน้ำเงินอ่ะสำหรับพวกเล่นเกมนะครับ ไอ้สีเขียวนี่สำหรับพวกที่ทำงานตัดต่อวิดีโออะไรเงี้ยนะครับ มันจะใช้สีเขียวแต่ว่าแบบนู้นจะใช้เล่นเกมมากกว่านะครับ อ่าเมาส์ใครรู้จักบ้างว่าสามอย่างแตกต่างกันไง
ไร้สายกับไม่มี
หืม
ไร้สายกับ
แล้วก็มีลูกวงกลมกับไม่มีลูกวงกลม
แล้วก็เลือดแล้วก็
มีลูกกลมๆมีลูกกลมๆกับไม่มีลูกกลม
ไร้สายก็
อันนี้เขาเรียกว่าเมาส์อะไร
สายไร้สาย
ไม่ใช่สายแบบนี้
เอาไร้สาย
เมาส์ไร้สาย
ดูในชีตแบบแรกเรียกว่าเมาส์อะไรเมาส์ลูกลื่นหรือเมาส์ลูกกลิ้งอันนี้จะเป็นเมาส์แบบแรกนี่จะเป็นเมาส์แบบสมัยก่อนเลยนะครับ
มีลูกกลมๆ
เป็นเมาส์รุ่นแรกๆเมื่อก่อนเราเคยใช้เมาส์แบบนี้ไหม
เคยครับ
ที่มีน้ำหนักเยอะ
เคยครับ
เคยครับ
ๆพอเวลามันเมาส์ไม่ไปตามมือเราทำไง
เคาะค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
เคาะกับโต๊ะแล้วไปไหม
ไป
พัง อ่ะอันนี้จะเป็นเมาส์แบบสมัยก่อนนะครับ ที่เราเคยใช้กันนะครับ จะเป็นลูกลื่นเอ่อลูกกลิ้งข้างในนะครับ ภายในเนี้ยมันจะมีอยู่สี่ด้านอ่ามีอยู่สองด้านนะครับ ที่มันพอลูกลูกกลิ้งเนี่ยมันกลิ้งไปเมาส์มันก็จะไปสั่งพวกนี้ครับ ไอ้ลูกกลิ้งเนี้ยไปสั่งพวกนี้ทำให้ ลูกศรเรากระดิกนะครับ อันนี้คือเมาส์เลเซอร์ก็รู้จักกันดีนะครับ ที่เราใช้ทั่วไปนะครับ อันนี้
เมาส์ไร้สาย
นวัตกรรมใหม่คือเมาส์ wireless นะครับ ที่ครูนะครับ เป็นเมาส์ wireless คือไม่ต้องใช้สาย สามารถเดินไปไกลจากตัวรับได้ สิบ เมตร เมาส์ wireless นะครับ จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบที่ครูถือนะครับ ก็จะมีสามแบบนะครับ ตอนนี้ ใช่ป่ะ ใช่หรือเปล่า
ใช่
อ่า อันนี้คือแรมนะครับ อันนี้ครูก็เอามาให้ดูนะครับว่าแรม อันนี้เป็นแรมยุคเก่า ตัวเขียวนี่เป็นยุคเก่า อันนี้เป็นแรมยุคใหม่ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ไอ้แรมยุคใหม่เนี่ยข้างในมันสีนี้เนี่ย นะครับ ไอ้สีแดงๆข้างนอกเนี่ย เขามาติดเฉยๆ ไม่มีอะไรนะครับ เป็นเคสเฉยๆนะครับ แรมก็เป็นหน่วยความจำนะครับ ที่อยู่ในตัวเครื่องนะครับ ติดอยู่กับเมนบอร์ด นะครับ อันนี้
ซีดี
อะไรนะ
ดี วี ดี
ดี วี ดี โตชิบะ
เครื่องซ้ายเป็นอะไร
เครื่องซ้ายเป็นคอมค่ะ
เครื่องซ้าย เป็น ดี วี ดี ที่เราติดกับเคสทั่วไปนะครับ ที่เราเห็นกันบ่อยๆอ่ะ จะเป็น ดี วี ดี แบบติดเคสทั่วไป แต่แบบขวา ใครเคยเห็นบ้าง
ซีดี ปิด
ไม่ใช่ เครื่องใครเคยเห็นเครื่องขวาบ้าง
ที่ติดกับโน้ตบุ๊กปะคะ
เครื่องสีดำ อะไรนะครับ
ใช่ที่อันติดกับโน้ตบุ๊กปะ
ไม่ใช่ครับ
บอกไปค่ะ
ใครรู้จักบ้าง
ติดกับรถ
เขาเรียกว่า External ดี วี ดี นะครับ เป็น ดี วี ดี เป็นเครื่องนี้แหละ แล้วมีสายนะครับ เป็นสาย ยู เอส บี เอาไว้เสียบกับช่อง ยู เอส บี ของเรานะครับ คือเป็นเครื่อง ซี ดี แยกนั่นเอง แยกจากตัวเครื่องออกไปเลยนะครับ ก็อย่างกับโน้ตบุ๊กสมัยใหม่นะครับ จะไม่มีเครื่อง ดี วี ดี ติดเครื่องแล้วนะครับ รู้หรือเปล่า โน้ตบุ๊กสมัยใหม่นะครับ จะไม่มีเครื่อง ซี ดี ที่ติดมากับเครื่องครับ อย่างเครื่องคูณมีนะครับ ก็คือเขาต้องใช้เครื่องตัวนี้ในการอ่านแผ่น ซี ดี นะครับ ก็คือเป็นเครื่องที่ใช้ต่อสาย Data Link หรือ ยู เอส บี นั่นเองนะครับ อ่ะ พอรู้จักนะครับ
ซีดีรอม
สามแผ่นครับ อันนี้คงไม่ต้องถาม
ซีดี ซีดี ดีวีดี
แตกต่างกันยังไง หืม ใครบอก ซี ดี ดีกว่า
ดี วี ดี ดีกว่า
สามแผ่นนี้แตกต่างกันยังไง ให้เราดูนะครับ
คนละสีครับ แตกต่าง
ครับผมคนละสีแน่นอนครับ
เป็นซีดีกับดีวีดี
ชื่อไม่เหมือนกัน
เพราะมันคนละประเภท
ซี ดี อาร์ ดี วี ดี อาร์ ซี ดี อาร์ ดับเบิลยู แตกต่างกันที่ ซี ดี อาร์ คือ ซี ดี ที่ ใช้ อ่านอย่างเดียวนะครับ อ่านได้เขียนได้นั่นเอง แต่ว่าไม่สามารถลบได้นะครับ ดี วี ดี อาร์ แบบเดียวกันครับ แบบเดียวกัน แต่ถ้าเป็น อาร์ ดับเบิลยู ปุ๊บ ตรงนี้เป็น ซี ดี อาร์ ดับเบิลยู แล้วก็ ดี วี ดี ก็จะเป็น ดี วี ดี อาร์ ดับเบิลยู นะครับ อาร์ ดับเบิลยู นี่คือ
เขียนได้ลบได้
ถูกต้องครับ read กับ write นั่นเองนะครับ อาร์ ดับเบิลยู ก็ มีคุณสมบัติเขียนได้ลบได้นะครับ แล้วใครรู้บ้างว่า ซี ดี ธรรมดากับ ดี วี ดี แตกต่างกันยังไง มีใครรู้ไหม ความแตกต่างของ ซี ดี กับ ดี วี ดี คือ ซี ดี จุได้แค่ เจ็ดร้อย เมกนะครับ แต่ ดี วี ดี เราจุได้ถึง
เจ็ด
ใครตอบ
หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่คือรอบนะครับ รอบที่อ่าน
สี่เจ็ด
แต่
เจ็ด
ความจุคือ สี่จุดเจ็ด กิกะไบต์นะครับ อันนี้คือ ดี วี ดี ห้า แล้วมีอีกอย่างหนึ่งคือ ดี วี ดี เก้า อันนั้นจุได้ แปด กิกนะครับ อ่า ก็พอรู้จักกันเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยว ในชั่วโมงนี้นะครับ ไม่ต้องรอบ ครู จะฝากเอกสารนี้ไปนะครับ แล้วให้ทุกคนกลับไปอ่านที่บ้านนะครับ แล้ววันพฤหัส ครูจะมีแบบฝึกหัดให้ทำนะครับ ถ้า ใครที่ทำไม่ได้แสดงว่าไม่ได้อ่านนะ เพราะว่าสองแผ่นนี้น่าจะไม่ยากหรอกนะครับ แล้วก็คาบหน้า เวลาสอบครูไม่ให้ใช้ชีทนี้นะครับ ใบงาน อ่า เอกสารนี้ครูไม่ให้เอาเข้านะครับ เพื่อนที่ไม่มาใครไปให้ได้บ้าง เหลืออีกสองชุดเนี่ย
มันไม่ได้เรียนแล้ว
ไม่ได้เรียน คือสิบเก้าคนนี้เหลือสิบเจ็ดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่าโอเค คนที่ไม่ได้มาก็เอาไปให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็บอกเพื่อนด้วยให้เพื่อนอ่าน แล้ววันพฤหัสเรามาสอบนะครับ อ่ะ ก็จบแค่นี้นะครับสำหรับการเรียนการสอนของเรานะครับ เดี๋ยวเวลาที่เหลือ เหลือกี่นาที
ครึ่งชั่วโมงกว่าค่ะ
ทำอะไรดี
เล่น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 
ให้เล่นดีไหม
ดีค่ะ
อ่ะ นักเรียนทุกคนเปิดเครื่องได้ครับ
เล่นกันเร็วเลยนะ เตี้ยสัส ไอ้เตี้ย
ไม่ต้องยุ่ง